สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ร้านอาหารบนถนนพุทธมณฑลสายสี่ เย่ที่ที่แรกที่เราจะพามานะคะ ก็คือ Poppskatepark นะคะ ซึ่งเป็นลานสเก็ตที่มีทั้งคาเฟ่ ร้านตัดผม ร้านอาหาร ร้านหมูกระทะ แล้วก็ลานสเก็ตอยู่ในที่ที่เดียวกัน เป็นที่ที่น่าสนใจมากที่ทุกคนในครอบครัวจะใช้เวลาร่วมกันได้นะคะ
ที่ร้านเวกัสหมูกระทะนะคะ และเราจอดรถบริเวณนี้ ที่จอดรถอย่างเยอะอะพร้อมกินยัง เย่
เย่
เวกัสหมูกระทะ ร้านเล็กๆ โชว์เมนูหน่อยจิ ก็คือมียาแจ้จับดีๆเขามีเป็นเซต small medium large แล้วก็เป็น side order ที่สั่งแยกได้ อีกฝั่งหนึ่งคืออะไร ก็คือเป็นเมนูพิเศษอื่นๆนะคะ พวกยำแล้วก็เฟรนช์ฟราย แล้วก็เขาให้เราติ๊กในใบนี้ ผิดข้าง ติ๊กติ๊กติ๊กข้างในนี้ก็จะมีเมนูพิเศษอีกที
นี่เป็นน้ำ
คือบรรยากาศในร้าน ตกแต่งได้แบบเวกัสมาก ๆ เลย เพราะว่าเขาจะอยู่ติดตรงลานสเก็ตตรงพุทธมณฑลสายสี่นะคะ แต่ว่ามันจะแยกออกมามีแผงต้นไม้เป็นที่กั้น แต่ก็คือได้บรรยากาศเดียวกัน บรรยากาศดีใช่ไหมล่ะ
ว่าแต่เรากินอะไรอีก
หมูกระทะก็พอแย้วไม่ใช่เหรอ
อันเดียวเลยเนาะ
อืม
ข้าวผัดกระเทียมไหม
ไม่ แล้วแต่ถ้าเธออยากกินก็สั่ง
เป็นขอหนึ่งแล้วกัน
แล้วเป็น เป็นหมูกระทะเตาถ่าน แล้วก็ อ่า เราสั่งเซตเท่าไหร่นะ สองร้อยห้าสิบเก้านะคะ ก็จะได้ผักหนึ่งเซตมา แล้วก็ข้าวกระเทียมกี่บาท
กระเทียม สั่งแยกยี่สิบเก้ามั้ง
แล้วก็เซตอันนี้ คือสองห้าเก้าจะมีเป็นหมูกับไก่ให้เลือกนะคะ จะเป็นหมูล้วนก็ได้นี่สั่งหมูล้วนมา คือจานก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อแล้วก็น้ำจิ้มจะมีสองน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มเอ่อสุกี้ธรรมดา ยำยำยำอร่อยไหม คือมันก็ต้องแพงอะนะ เพราะว่าลาสเวกัสมัน มันมีราคาของมัน Cost of living มันก็สูงกว่าประเทศไทยเป็นปกติ แต่มาตอนเย็นบรรยากาศดีนะ ใช่ไหม
คนไม่เยอะไงตอนนี้ถ้าคนเยอะอาจจะอีกแบบ
หรือมันไม่เยอะอยู่แล้ว
เนาะ
ฉันนึกว่ามันแบบ ฉันนึกว่ามันจะเชื่อมต่อกับโซนที่มันแบบว่า เป็นเล่นสเก็ตบอร์ดเลยอะ
อ๋อ
เนื้อปะแบบกินไปแล้วก็ดูคนเล่นสเก็ตบอร์ดไป แต่ก็คือเห็นแวบๆแหละ แต่แค่มันแบบรู้สึกมีที่กั้น
รู้สึกว่าถ้าเปิดปุ๊บเดี๋ยวกินหมูกระทะเข้าลานสเก็ตบอร์ดแล้วคนเล่นสเก็ตบอร์ดมีหมูกระทะกิน
ๆอ๋อเหรอ มีคนพาลูกมาเล่นด้วย น่ารักจัง
ครับ
อืมกำลังย่างหมูกระทะนะจ๊ะ
ส่งไปยั่วเด็ก
<laughs> จะยั่วใคร ทามาล่าอีทเฟิร์ส เมื่อกี้คลุกไข่เข้าไปแล้ว
ๆอ๋อ
ฮะ ทำไมหรอ
ไม่นะ
ฉันว่านะ คลิปเนี้ยโดนลิขสิทธิ์แน่นอนกำลังสวยเลยตอนนี้เขาเปิดไฟแล้ว รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ รีวิวหน่อย
รสชาติเหรอครับ
อร่อยไหม
ก็อร่อยดีนะ
ก็เลยใช้ได้นะ
แต่อาจจะรู้สึกลดผงชูรสไปนิดนึง
<laughs> ไม่หรอก บ้านเราแบบกินไม่ค่อยอะนะ บ้านเราไม่ชอบกินแบบว่ากินของเค็มมาก น้ำจิ้มก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าถามว่าเทียบปริมาณก็คืออาจจะน้อยไปหน่อย แต่ก็เข้าใจได้ เขาก็คงแบบเสียค่าตกแต่งสถานทงสถานที่ เพราะว่าที่จอดรถก็คือเยอะมากนะคะ หมายถึงว่าแบบที่จอดรถสะดวกอะ ว่าถ้าเป็นร้านอื่นเธอก็ต้องแบบไปจอดริมถนนอะไรอย่างงี้ป่ะ นึกออกปะ
แต่ที่จอดรถเยอะไปนิดนึงอาจจะลดปริมาณที่จอดรถแล้วทำอย่างอื่นเพิ่ม
<laughs> เขาอ่าต่อไปเขาก็คงจะมีร้านอื่นๆ แต่ตอนนี้คือวิวกำลังดีมากเลย แสงสวยอ่ะ ไฟยังสวยเลย ตรงนี้เป็นสีส้ม ก็เลยขึ้นไปเป็นสีม่วง อากาศค่ำค่ำคืน บริเวณอื่นๆนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นคาเฟ่ ซึ่งเขามี drive thru ด้วยนะ
ซึ่งเป็นที่ถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยดูดิ ขับรถเข้ามาแล้วก็มาสั่งตรงนี้เป็น drive thru คามาคาเฟ่
คามาคาเฟ่
ใช่ แล้วก็โซนนี้
เฟ่
ก็คือเป็นจุดถ่ายรูป สวยเลยนะ ว่าไป
เออ
เปิดถึงสามทุ่มเลย เราควรเข้าไปดูไหม ร้านคาเฟ่อะไรเปิดถึงสามทุ่ม กินอะไรอ่ะ กาแฟเหรอ มีมีกัญชาด้วยดู เฮ้ย แล้วก็มีแผ่นเพลง Life is Karma
อามะแปลว่า
กรรมค่ะ
เป็นกับ ชีวิตคือกรรม
ชีวิตคือกรรม สวยนะ ดูบรรยากาศดี
เหนื่อยมาก
เดี๋ยวเราจะไปดูโซนที่เป็นร้านสเก็ตบอร์ด นี่ก็คือร้านสเก็ตบอร์ด
มีร้านตัดผมด้วยแฮะ
เขามีแคมปิ้งด้วยเหรอ ทุกวันพฤหัสบดีถึงอาทิตย์ เอาใจสาวชิล ก็คือแบบเป็นร้านสเก็ตบอร์ดจริงๆ เพราะว่ามีสเก็ตบอร์ดขาย แล้วก็อุปกรณ์ safety ต่างๆ เฮ้ย นี่น่ารักอะ
ครับ
สเก็ตบอร์ด Supreme แมวอะ
คือทีมกี่บาทก็
น่าจะ
ราคาเอาเรื่องอยู่นะ
แล้วก็มีเสื้ออะไรอย่างนี้ เฮ้ย มีร้านตัดผมด้วย ร้านตัดผมต้องเก๋ขนาดนี้เลยใช่ไหม
เมนสามร้อย women ห้าร้อย
อ๋อ แบบดูเป็นร้านของคนสมัยใหม่ เฮ้ย มีมหาชัยไอศครีมด้วย baby เอาไหม
ไม่เคยกินใส่ไอศกรีมมาก่อนแล้วตรงนี้ก็มีร้านสเต็ก
คือเขาก็จะมีแบบเออร้านอาหาร
บาร์บีคิวหรอ
ว้าว
แล้วก็มานั่งชิล่
นี แล้วก็พาเด็กๆมาเล่น แต่ว่าถ้าเกิดจะเข้าไปเล่นก็คือต้อง น่าจะต้องซื้อตั๋ว แล้วเราก็มีห้องน้ำบริการ ห้องน้ำบริการดีเลย
ไอ้
แล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนได้ใช่ไหม งั้นเราขึ้นไปดูข้างบนไหม
เราขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ได้ไหม ได้แหละ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ มาดูจากมุมสูง ก็คือโซนที่เล่นนะคะ จะมีโซนข้างหน้าติดถนน ซึ่งก็จะเป็นลานกว้างๆ แล้วก็มีสิ่งกีดขวางตรงกลางเล็กน้อย นี่น้องสองคนมานั่งเล่น แล้วก็โซนตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นพื้นที่แบบเหมือนเป็นหลุมขนาดใหญ่ที่จะให้เล่นสเก็ตได้ แล้วก็โซนที่สามที่เข้ามาข้างในนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือน เป็นจุดที่ให้เด็กๆเล่นได้เหมือนกัน นี่คือเป็นพื้นที่เนินคือขยับไปไปมาๆนะคะ แล้วก็สุดท้าย โซนที่ โซนที่อยู่สีที่อยู่ในสุด ก็ดูจะมีสิ่งกีดขวางเยอะหน่อย แล้วก็จะมี บริเวณข้างใน ก็จะมีดนตรีสดตอนเย็น แต่ดูข้างในดิ
คือร้านอะไร
เหมือนแบบเป็นร้านนั่งชิลอะ
อืม
มีอะไรขายไม่รู้ แต่ว่าก็คือให้นั่งชิลได้ แล้วก็
กางเต็นท์ค็อกเทล มีแล้วก็มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อ
มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อ เขาขายอะไรอยากรู้ ก็เนี่ยต้องมา เป็นร้านอะไรไม่รู้
วันพฤหัสนั่งชิลตรงนี้มั้ง
ใช่ แต่ก็คือต้องมาตอนเย็นๆเนาะ อากาศกำลังดี
เป็นไปได้
ถ้ามาตอนเที่ยงก็คือร้อนจ้า คิดว่ามาได้ตั้งแต่บ่ายสี่โมงเป็นต้นไปอะ แบบที่อากาศฮะ
อ๋อ
เด็กเยอะอยู่นะ
แล้วตรง แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดสตาร์ทเป็นกีฬาใหม่ของเด็กๆหรือเปล่านะ
สเก็ตบอร์ดเหรอ
ใช่
จริงๆผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะ
ก็ใช่
ผู้ใหญ่ก็เยอะอยู่นะ
นั่นสิครับ
เออ แต่พาเด็กมาเล่นก็ดี ว้าว อุ้ยคนนี้เขาโชว์ skill สุดยอดไปเลยครับ ตอนเด็กๆเธอเคยอยากเล่นสเก็ตบอร์ดแบบนี้ไหม
ไม่
ทำไมอะ ฉันนึกว่าเด็กผู้ชายทุกคนจะชอบเล่นสเก็ตบอร์ดซะอีก
เบบีมันช้าฉันชอบจักรยานมากกว่า
อ๋อช้าเหรอ
มันเน้นความเร็ว
เขาก็ขับเร็วเหมือนกันนะ แล้วก็โซนที่เราขึ้นมาตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบพื้นที่นั่งเล่นนะคะ รับลมเย็นๆได้ ดีไหม บรรยากาศดีใช้ได้เลยนะ
ก็ดีค่ะแต่มันมันยังไม่สุดเท่าไหร่ ขาดอะไรไปนะ
ขาดอะไรไป
นั่นน่ะสิขาดอะไรไปนะ
ขาดที่เราไม่อินกับกีฬาแบบนี้ โอ้ นี่น้องคนนี้มี safety อย่างดี เก่งนะน้องเขาเก่งนะ อุ้ย เพิ่งชมไปเมื่อกี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย จบการรีวิว บ๊ายบาย
ไปฮะ
ที่มหาชัยไอศกรีมว้าว น่ากินจังเลย เหยาะน้ำ โชว์หน่อย โชว์หน่อย เอาค่ะ เอาอันนึง ไป หาที่นั่งกัน กินไอติม สวัสดีครับ
ครับ
เย็นๆมาฟังเพลง อร่อยไหม
ฉันมองเห็นปัญหาขนมปังอย่างหนึ่งแล้ว
ว่า
แม่งไม่สามารถล็อกไอติมอยู่ ต้องมีขนมปังที่แก้ solution ปัญหานี้ได้
<laughs> กำลังเดินไปตรง มุมที่เป็นดนตรีสด เธออย่าตัดผ่าเข้าไปนะเธอ มันมันคืนทุนหรือยังอยากรู้ น่าจะยัง
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
เรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
เราจะมานั่งตรงมุมนี้ เอ้าเขาก็เอากับข้าวมากินตรงนี้นะ
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้การ
อ้าวแล้วก็
<laughs>
เรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
สองคนคือ ดูไหม
ในความรั
มีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
กสวัสดีนะครับ
นะคะ
ครับ
แล้วมีอะไรขายบ้าง
ดนตรีสด
ใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร หน้าหมา
อันนี้ซูเชีย
ในใจคือใครที่คุณต้องการไม่มี ใครใดๆในความหวังดีเพราะเรียกกัน
ทำไมหน้าเธอสว่างจัง
น่ารัก
<laughs>
เป็นคนหนึ่งคนที่ไม่ได้ดีอะไร เป็นคนที่ธรรมดาทั่วๆไป บางทีก็ใจร้อน บางทีก็ใจร้าย บางเรื่องก็ไม่เอาไหนสักเลย
อ๋อ
วันวันก็ใช้ชีวิตมันเรื่อยไป วันวันก็ทำอะไรเหมือนเคยเคย ไม่มีหรอกจุดหมาย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีหรอกวันที่สวยงาม จนวันนี้ ที่เธอได้เดินเข้ามา
ไม่ได้ฟังเพลงไทยนานมาก
เธอทำให้ฉันรู้ว่า ฉันเป็นคนที่ดีได้มากแค่ไหน
เอาจริงๆก็คือถือว่าถูก
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
ปกติถ้าไปร้านเราอะเราตอน
ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิ
เราไม่ได้สั่งน้ำด้วยนี่หว่าไปกินเราน้ำจากไหนอะ
อ่ะเออเออเราแก้วเยอะแล้วนะ
ม ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
อาที่อยู่กับเธอ
นี่ขายน้ำเหรอ
และชอบตัวเธอตอนอยู่กับ
อยู่กับฉัน
อะ
ฉัน ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน
ยังไงคะ
ชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ เธอชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็น
มีผลนะ
เหรอคะ
อีกคนที่ดีกว่าเดิม
เออ ขนมปัง
So many times I played around I tell you now
เนยนม โอ้ น่ากินชิมสิ
they don't mean a thing. Every place I go, I think of you. Every song I sing, I'll sing for you.
ชิม ชิมชิม
When I come back, I'll bring you wedding ring.
อร่อยไหม
Oh, kiss me as
จ้ะ
จากเธอไม่นานจะต่อเติม
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ